สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพาราม2นะครับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเสื้อซ่อนไพ่นะครับแบบคอกลมแบบนี้นะฮะก็จะมีรอบนี้มาไซส่วนมากนะไซส์ L กับ x L นะครับผมนะแต่สําหรับลูกค้าคนไหนใส่เสื้อไซส์ M นะครับ X ไซส์ L เนี่ยใส่ได้เหมือนกันนะครับใครใส่เสื้อไซส์ M เนี่ย L ใส่ได้นะครับเพราะลูกค้าผมนะครับพี่ๆที่เขามาลองใส่นะนะครับ ปกติใส่เสื้อไซส์ M นะครับแต่มาลองสวมใส่ไซส์ L ของร้านผมเนี่ยพอดีนะครับผมเล่นสวยแล้วมีหลายลายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูลายเป็นข้าวๆก่อนอันนี้เอามาประมาณ20ตัวนะครับก็ขายไปก็ประมาณ7-8ตัวแล้วนะฮะก็เหลือประมาณนี้นะครับใครอยากได้ก็รีบสั่งสั่งจองนะพี่นะนะครับลูกค้าท่านไหนอยากได้นะครับลายก็จะประมาณนี้นะครับผมลายเสื้อสวยนะครับ นะแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องแผลนะครับไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะสวยรับประกันความสวยอย่างแน่นอนและสินค้าตัวนี้ผมรับประกันนะครับไม่ต้องห่วงนะามาดูใกล้ๆนี่เห็นไหมเห็นไหมมองอย่างนี้แทบไม่รู้เลยนะว่าแผลอยู่ตรงไหน,นผมมองด้วยตาเปล่าผมถ้าเกิดไม่มาลูบดูเนี่ยมองไม่ออกนะแผลอยู่ตรงนี้เล็กๆแผลสวยนะครับผมจะมีทั้งเสื้อเสื้อเชิ้ตนะครับแล้วก็เป็น เสื้อคอกลมอันนี้เป็นคอกลมนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ผมลเลยไปถ่ายให้ลูกค้าดูเห็นลูกค้ามาถามหลายคนช่วงก่อนเนี่ยผมก็ปฏิเสธบอกว่าของหมดของหมดนะครับอันนี้ก็มาแจ้งให้ลูกค้านะครับเก่าและลูกค้าใหม่ใครอยากได้นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับผมหนงติดต่อแฟนเพจ a c e b o o k นะครับชื่อแฟนเพจโกนโกงไฮโลช่างบอยพระรามสองนะครับผมหรือพิมพ์ช่างบอยพระรามสองมันก็ขึ้นเพจผมนะครับนะครับ ใครอยากได้เสื้อผพ่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานกระเป๋าไพ่ทรงผู้หญิงทรงผู้ชายนะครับเสื้อคอกลมเสื้อเชิ้ตสวยๆนะครับรับประกันแผลสวยสินค้ามีรับประกันนะครับผมร้านผมสินค้ามีรับประกันนะครับมีบริการหลังการขายไม่มีขายไปแล้วหายเลยไม่มีนะนะครับสำหรับใครอยากได้เสื้อผพ่นะครับพักมาโอเคครับ